โอเคอยู่กับผมครับซุยเช่นเดิมครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับน้องๆนะที่เขามางานการแข่งขัน XSHOT ในวันนี้ครับสวัสดีครับน้อง อ้าวเฮ้ยไปไหนอะน้องไปไหนแล้วฮะเอาว่าเขาคงขี้อายครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปหาเขาอีกทีฮะตอนนี้เขาคงแอบไปอยู่ครับตัดเลยนะ <laughs> โอเคเราเล่นสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อโอมครับผม
น้องโอมฮะน้องโอมนี่มาทำอะไรครับวันนี้มาแข่งขันหรือว่ามา
มาแข่งครับ
แข่งแล้วเป็นไงครับผลการแข่งขัน
ยังไม่ได้แข่ง
ยังไม่ได้แข่งเลยฮะฮะ
ครับยังไม่ได้
อ่ะพูดอะไรหน่อยครับกับบรรยากาศการแข่งขันในวันนี้ฮะ
ก็สนุกดีเป็นกันเองดีครับ
มองกล้องเลยน้องมองกล้อง
สนุกสนุก
ตากล้องพี่หล่อมองกล้องหน่อย
สนุกดีครับ
ครับ
เป็นกันเองดี
ครับ แค่นี้เหรอฮะน้อง เอาเป็นว่ามีอะไรฝากเพื่อนๆแล้วกันเนี่ยเดี๋ยวบอกเพื่อนๆที่ไม่ได้มางานในวันนี้หน่อยว่าเราคราวหลังเนี่ยถ้ามีงานอีกอยากให้มาอะไรเงี้ยเชิญชวนหน่อยครับ
ก็ถ้าหลังมีงานอีกก็มากันเยอะๆนะครับ
เฮ้ยกล้องเงยขึ้นมาหน่อยแกจะมองเท้าไหมเราเงยขึ้นมาเงยขึ้นมา ไอ้ว่าเดี๋ยวเราไปเจอคนต่อไปเลยแล้วกันฮะส่วนนี้ต้องขอบคุณน้องโอมมากครับ